เสียงอ่านหนังสือเรื่องหัวข้อธรรมในคำกลอนและบทประพันธ์ของสิริวยาส โดยพุทธทาสอินทปัญโย
เส้นสาหร่าย กายกัน หนาหนันนัก เป็นลวดลายย้ายยักษ์ หลายหมื่นท่า ประสานสอดทอดไป ไม่ลดลา จนทั่ววารีใส ในบึงบัว คือมันเขียนคัมภีร์ที่ครบครัน ทั้งวินัยสุตตันพิธรรมทั่ว สภาพธรรมสัจธรรมประจำตัว ธรรมชาติพันพัว ทั่วถึงกัน เป็นหลักชี้ชีวิตไม่ผิดพลาด แสดงซึ่งถึงขนาดประสิทธิ์สรร อยู่ในเส้นสาหร่ายที่กายกัน สารพันสัญลักษณ์หลักพระธรรม ตาผู้ใดไม่บอดสอดส่องดูก็จะรู้ความหมายได้ยังค่ำดังศึกษาปิฎกไตรได้ประจำ เป็นเครื่องนำสัตว์รอด ตลอดเอ่ย ภาพนี้มีชื่อว่าสาหร่ายเขียนพระไตรปิฎก ฟังดูก็น่าตกใจ ว่าสาหร่ายเขียนพระไตรปิฎก คนธรรมดาฟังไม่ออกว่าสาหร่ายจะเอามือที่ไหนมาเขียนจะเอากระดาษดินสอปากกาที่ไหนมาเขียน แต่ผู้ที่ มีปัญญา รู้จัก สังเกตเขียน สังเกตเห็น ลวดลายต่างๆนานา ของสาหร่าย ที่มันแสดงอยู่ในน้ำ คนจะต้องไปนั่งดูสาหร่าย ในสระในหนอง ว่ามันมีลวดลาย เลื่อยไปเลื่อยมาอย่างไร แปลกประหลาดกันไม่มีที่สิ้นสุด นี่ ถ้าอ่านออก ก็จะอ่านออกเป็นความไม่เที่ยง คือเป็นความปรุงแต่ง จาก ภาพต้นสาหร่ายที่มันงอกขึ้นมา มีอะไรปรุงแต่งให้ออกไปทางนั้นยอดให้ออกมาทางนี้ยอดให้ออกไปทางนู่นยอด จนเป็นลวดลายสลับซับซ้อน ก็ยิ่งแสดงความไม่เที่ยง หรือความเปลี่ยนแปลง มากยิ่งขึ้น ทำไมจึงเรียกไอ้ลวดลายเหล่านี้ว่าพระไตรปิฎก เพราะความหมายมันอย่างเดียวกัน พระไตรปิฎกไม่จะมากมายสักเท่าไรเอากันแต่ความหมายแล้วก็คือเรื่องความไม่เที่ยง เป็นเรื่องแรก เมื่อเห็น ความไม่เที่ยงแล้วก็จะเห็นความเป็นทุกข์ แล้วก็จะเห็นความเป็นอนัตตา จะไปนั่งพิจารณาดูลวดลายแห่งสาหร่าย เห็นความหมายแห่งความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จึงรู้สึกเสมือนหนึ่งก็ว่า สาหร่ายนั้น มีลวดลาย ที่แสดง ข้อความอย่างเดียวกันกับพระไตรปิฎก คือบันทึกความเปลี่ยนแปลงเรื่อยความไม่มีอะไรต้านทาน ความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยความไม่มีตัวตนอันแท้จริง นี่มันปรากฏให้เห็นได้ที่สาหร่ายนั้น ลวดลายทั้งหมดนั้นจึงมันก็บันทึกพระไตรปิฎก ข้อความเหล่านี้ รู้แล้วก็จะเหมือนกับว่า รู้พระไตรปิฎก จากธรรมชาติ เรียนพระไตรปิฎกจากธรรมชาติ เนื้อความเหล่านี้อาจจะเขียนเป็นคำกลอนได้ดังนี้ เส้นสาหร่าย กายกัน หนาหนันนัก เป็นลวดลายย้ายยักษ์ หลายหมื่นท่า ประสานสอดทอดไป ไม่ลดลา จนทั่ววารีใส ในบึงบัว คือมันเขียนคัมภีร์ที่ครบครัน ทั้งวินัยสุตตันพิธรรมทั่ว สภาพธรรมสัจธรรมประจำตัว ธรรมชาติพันพัว ทั่วถึงกัน เป็นหลักชี้ชีวิตไม่ผิดพลาด แสดงซึ่งถึงขนาดประสิทธิ์สรร อยู่ในเส้นสาหร่ายที่กายกัน สารพันสัญลักษณ์หลักพระธรรม ตาผู้ใดไม่บอดสอดส่องดูก็จะรู้ความหมายได้ยังค่ำดังศึกษาปิฎกไตรได้ประจำ เป็นเครื่องนำสัตว์รอด ตลอดเอ่ย สาหร่าย เขียนพระไตรปิฎก อ่านออกเฉพาะบุคคล ที่รู้จักอ่านความหมายจากลวดลาย จากอาการต่างๆคนธรรมดาจะไม่เห็นว่าเป็นการเขียนพระไตรปิฎกหรือเป็นพระไตรปิฎก ที่ตรงไหน ไปดูเถอะสาหร่ายนะ ทอดยอด กายกันจนเป็นแน่นจนเป็นแน่นเป็นปึก ไปทั่วทั้งบึงบัว ถ้ามองดูความหมายบางอันก็เป็นเรื่อง กฎบังคับ ที่จะต้องรักษา ปฏิบัติตามเหมือนกับวินัย ถ้ามันลักษณะทั่วๆถ้าเป็นลักษณะทั่วๆไป พอความจริงตามธรรมดาสามัญก็เป็นสุตตันตะ ถ้าเป็นรายละเอียดซ่อนเร้นลึกซึ้งอยู่ แทบจะมองไม่เห็น มันก็เป็นอภิธรรม มันไปอ่าน ปิฎกทั้งสาม ในหนองที่เต็มไปด้วยสาหร่าย นี่คือความหมายของภาพนี้ นับว่าเป็นโทรเลข จากเซน อีกฉบับหนึ่ง ด้วยเหมือนกันเป็นโทรเลขด่วน ถึงคนโง่ จะได้ลืมหูลืมตาเสียโดยเร็ว